สวัสดีค่ะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะคะ ก็ให้ถ่ายกับบรรยากาศแถวบ้าน อืม ทนทนดูไปหน่อยนะคะ เพื่อให้ เพื่อให้ส้มได้แบบว่ามีรายได้ คือถ้ามีรายได้แล้วคือหยุดแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาข่ามาถอนเอาข่าแล้วก็เอาหน่อไม้เนี่ย ไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ค่ะ เนี่ย ขาตั้งกล้องก็ไม่รู้ไปไหนค่ะ หายสาบสูญแล้วมั้ง เนี่ยเพราะหน่อมันเยอะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแบบว่าหัก หักหน่อมันก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้คือมันจะเป็นกอของมันอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าหักเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หักเลยค่ะ เนี่ย ปลูกไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ คือแบบ คือแบบยังไงอะคือตั้งแต่ส้มปลูกมานี่ก็คือได้กินตลอดเลยอะอาทิตย์ละ ยี่สิบหน่อ อืม เนี่ยค่ะ นี่ พวกนี้ก็เดี๋ยวเอามีดมา เอามีดมาเฉาะเอาค่ะ เนี่ย เนี่ยพวกเนี้ย เดี๋ยวหักไปทางนี้ก่อน ก็ว่า จะต้มใส่บาตรพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็เอาพวกข่า เดี๋ยวค่อยเอาพามา เอามีดมาจิ้มจิ้มเอา เนี่ยขมิ้น ส้มคิดว่าบ้านของส้มไม่มีขมิ้น เอาเอาไอ้นี่เสร็จแล้วก็ค่อยเดี๋ยวไปเอา พวกข่า แล้วก็ส้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขุดหลุมปลูกไอ้ ไอ้อะไรนะ ขุดหลุมปลูกไอ้ ไอ้เนี่ยค่ะแบบ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย หักเลย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก เนี่ยหักมาเลย แต่หน่อมัน <coughs> หน่อมันจะเล็กๆอยู่ค่ะ เพราะว่า ส้มไม่ได้เอาปุ๋ยมาใส่ เพราะเดี๋ยวนี้แบบขี้วัวมันแฉะ พวกเขาก็ไม่อยากจะตัก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพวกนี้เอามีด โอ้ นู่นค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเอาไอ้ เอา เอาปุ๋ยมาใส่ เนี่ย เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็ค่อย ไอ้นี่ ไอ้นี่ดวงมันของค่ะ เนี่ยค่ะ มันยาวแล้วค่ะเพราะส้ม โอ้ย เนี่ย หน่อย ถ้าดวงมันยาวๆก็ปล่อยให้มันยาวไปค่ะ เดี๋ยวค่อยมาไอ้นี่ อันนี้เดี๋ยวส้มจะเอามีดมาเฉาะเฉาะเอาไอ้ตัวต้นมันไอ้เนี่ย เนี่ยค่ะ ปลูกเลยนะคะสองปีค่ะได้กิน สองปี ส้มให้ญาติส้มเอามาแต่แถวสกุล ที่แรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นบงหวาน ไปกับไอ้ไปไอ้นี่ เพื่อนในบ้าน เลยได้กินของเขาก็เลยเอ้ยหน่อไม้อะไรอ่ะ อืมเนี่ย ส้มจะไม่ใช้เสียมนะคะ จะใช้ไอ้นี่เอา ตัดเอาแต่น้าสาวบอกว่า น่าจะเอาดินลุกโอ้ยดูดิ เนี่ยค่ะ ก็หาดินมากบเอา เนี่ย ก็ว่าจะซ้อมไอ้ทำพริกน้ำพริกไอ้ ธรรมดาแถวบ้านนอกนี่แหละค่ะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะมันกำลังจะเกิด เนี่ยหน่อเนี้ย ว่าจะไปซื้อเสียมไอ้ เสียมไอ้ เสียมด้ามนะคะเสียมมืออะ เล็กๆอะ เดี๋ยวส้มจะหาไอ้นี่มา ใส่ปุ๋ย มาขุดแบบว่าให้มันแตกหน่อขยายออกมานะคะเนี่ยเห็นไหม ก็โอเคอยู่นะคะแบบว่า มันได้กินตลอดนะพูดถึงอ่ะ อืมเนี่ยค่ะ อาทิตย์หนึ่ง เนี่ยเหลืออยู่ฝั่งนี้ถ้าอันไหนดวงแบบว่าไอ้นี่เนี่ยส้มก็เอาไว้ เอาไว้แบบว่า อาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันยาวแล้ว เดี๋ยวเอาออกเลยค่ะ อันนี้น่าจะเอาไว้ หรือว่าเอาว่าอันเนี้ย เนี่ย ปลูกก็ได้กินอยู่ค่ะ เยอะเลย คือได้กินกินตลอดอะส้มสังเกตดูคือได้กินตลอดอะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพวกนู้นเอาเอาเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเอาจอบไป ปลูกต้นอะโวคาโด เพราะว่ามันจะไอ้นี่หมดแล้ว เนี่ยพวกนี้เอาไว้เอาไว้อาทิตย์หน้า ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันค่ะว่าจะไปเอาแบบปุ๋ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะ ก็ได้เยอะ อืม เนี่ยทีนี้ก็มาถอนขา อย่างไอ้นี่มะละกอก็คือเสียบไว้ ดินแฉะแล้วไม่อยากจะทำอะไรค่ะ อืม เนี่ย ก็เอาพวกขานี่แหละค่ะไปนึ่ง ไปนึ่งแล้วก็ใส่บาตรพรุ่งนี้แต่ขานี่เดี๋ยวส้มจะมาเอาช่วงเย็นนะ เนี่ย เดี๋ยวจะเอาแก้วมังกรด้วย เนี่ยค่ะก็พอพอโอเคอยู่นะคะพออยู่พอกินอยู่ค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ